สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง lifestylemulberryy นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในรายการ Basico Italiano con Bami นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึง Dialetto ภาษาอิตาลีนะคะ เป็นของ Pugliese ก็คือเป็นของ รัฐ Puglia นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวยกตัวอย่างมาให้ดูสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปชมกันได้เลยค่ะ คำแรกนะคะ พูดว่า acciappatina acciappatina แปลว่า คุณคือลูกของใครนะคะ หรือภาษาอิตาเลียนจริงๆเลยก็จะพูดว่า a chi sei figlio a chi sei figlio คำที่สองนะคะ เป็นคำยอดฮิตเลย แต่ว่ายากนิดนึงนะคะ Shinamashi shamanin Shinamashi non si shimushin ก็คือแปลว่า คุณจะไปกับฉันไหม ถ้าจะไปก็รีบไปเป็นภาษาอิตาลีนะคะ ก็จะพูดว่า Se dobbiamo andare andiamo se non dobbiamo andare non andiamo ก็คือก็จะแปลกที่พูดไปตอนแรกนะคะ ก็จะแบบถ้าพวกเราจะต้องไปก็ไปกันเลยสิ แต่ถ้าพวกเราไม่ต้องไปก็คือไม่ต้องไป ก็คือเหมือนประมาณไหมคะว่า จะไปก็รีบไป ถ้าไม่ไปก็คือไม่ต้องไปอะไร ประโยคที่ 3 นะคะ พูดว่า sto che buon sto che buon แปลว่าฉันสบายดี หรือพูดเป็นภาษาอิตาเลียนว่า sto bene sto bene ประโยคที่ 4 นะคะ พูดว่า che stai facendo che stai facendo แปลว่าคุณทำอะไรอยู่ หรือพูดภาษาอิตาเลียนว่า che stai facendo che cosa stai facendo ก็คือได้เหมือนกันนะคะ ก็แปลว่าคุณทำอะไรอยู่ตอนนี้ ประโยคที่ 5 นะคะ พูดว่า avanti avanti ก็คือสมมุติว่าแปลว่าระวังนะ attenzione ก็คือแปลว่าระวังนะ ก็คือสมมุติมีบันไดอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็กำลังจะตก แล้วก็ avanti avanti <laughs> ก็ยากนิดนึงนะ ประโยคที่ 6 นะคะ พูดว่า sciamo a fa sciamo a fa แปลว่า แล้วพวกเราจะทำไงอ่ะ หรือภาษาอิตาลีพูดว่า cosa dobbiamo fare ประโยคที่ 7 นะคะ พูดว่า dove andaci dove andaci แปลว่าคุณจะไปไหน dove devi andare ก็คือคุณจะไปไหน dove andaci ก็คือยากนิดนึงนะคะ ประโยคที่ 8 นะคะ ประโยคสุดท้ายพูดว่า c'è da fare oggi c'è da fare oggi แปลว่าคุณจะทำอะไรวันนี้ หรือภาษาอิตาลีพูดว่า che cosa devi fare oggi che cosa devi fare oggi โอเคนะคะ ก็คือทั้งหมดนี้นะคะเป็น example ภาษา Pugliese นะคะ ที่ยกตัวอย่างให้ฟังกันสำหรับถ้าใครมีคำถามว่ามันพูดยังไงเป๊ะๆนะคะ ก็ส่ง DM มาได้เลย แล้วก็ขอโทษด้วยถ้าสมมติว่าพูดคำไหนผิดไปหรือว่าคำไหนที่ไม่ถูกต้อง ก็สามารถแก้กันมาในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกเสียงเชียร์เสียงคอมเมนต์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ ก็นี่คือเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เหมือนภาษาไทยนะคะ ที่มีทั้งภาษาอีสาน ภาษาเหนือ แล้วก็ภาษาใต้นะคะ ก็คือสำเนียงเขาจะต่างกันออกไป อันนี้ก็คือเป็นภาษาท้องถิ่นของที่ Pugliese นะคะสำหรับใครถ้าอยากเอานำไปใช้ก็สามารถลองไปใช้กันได้นะคะ Shenamashi Shamaning Shenamashi Shishimashi บ๊ายบาย ชาชา.